โว้โว้
โว้โว้
โว้เย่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 
เย่เย่คนโสดอยู่ไหนคนโสดอยู่ไหนอาฮะทางพี่ทางพี่ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
ทั้งพีเดอร์ทั้งพีเดอร์คนโสดเด้อ
เย้ ขอให้มีความสุขครับทุกคน <laughs> อาฮะเซียว
ว่าจังได
น้องส้มคนนั้นน่ะ สวยเด้ๆเลยนะเพื่อน ดูท่าทางแล้วเขาก็เจียมตัวน่าจะเป็นกุลสตรีดีนะฮันติ
จอยหูซึกสอบว่ะ
ดีเลยเพื่อนกูว่ามึงต้องไปจีบน้องส้มแล้วล่ะ
จะดีเหรอเพื่อน
ดีซะยิ่งกว่าดีโอกาสที่จะเห็นกุลสตรีในร้านนมนี่มันไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะเพื่อน
ถ้างั้นก็ลุยเลยเพื่อนวันนี้ต้องได้เมียแล้วเพื่อน
ดี ให้โซจอยผู้อาภัพหลักออกจากเฮือนมาหาลักแท้กับโมและในขณะนี้เขาได้เจอสาวสวยที่พวกเขาคิดว่านั่นคงเป็นกุลสตรีที่หายากที่สุดในร้านนมที่พวกเขาเคยเห็นและเมื่อเห็นดังนั้นจอยจึงบ่อยากพลาดโอกาสมุ่งตรงเข้าไปหาสาวสมทันที
อันคุณผู้สาวครับคุณซื้ออะไรเหรอครับ
อ๋อที่สันซื้อส้มหยุดจ้า
โหส้มหยุดส้มหยุดมีแผนแล้วหรือยังครับ
อ๋อไม่มีหรอกจ้าที่สันเป็นกุลสตรีผู้บอบบางเลยไม่มีใครมาจีบค่ะ
โห น่าสงสาร ถ้างั้นให้ดีมาคบกับพี่ไหมจ๊ะพี่อาจจะไม่หล่อมากถ้าเทียบกับดาราแต่พี่รวยมากนะจ๊ะ
อุ๊ยจะดีเหรอครับพี่แต่น้องส้มเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะพี่จะรับได้ไหม
ได้สิจ๊ะจะอ่อนวงอ่อนไหวยังไงพี่ก็รับได้หมด
งั้น ตกลงค่ะ
อ่า
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นความหักของพวกเขาทั้งสองคนโดยความมั่นใจของไฮโซจอยเขาจึงนำแก้วแหวนเงินทองมาขอน้องสมในวันถัดไป ได้เป็นผัวเมียกันแล้วก็ฮักแพงกันอย่าผิดอย่าแมนกันใด อันใดพ่อย่อมก็ย่อมอันใดพ่อสวนก็สวนแนวนี้ได้มันจะสิไปกันรอด
แน่นอนค่ะฮีผู้สาวของผมเขาบ่ผิดบ่แมนกับผมดอกครับเขาบ่บ้างแพงง่ายต่อมลภาวะไอโจ
โอ้มันมั่นใจในเมียมันขนาดดีแล้วล่ะเอ้ยอ้าวกราบเจ้าบ่าวงามๆเด้อบาทนี่นะ
ส้มรักพ่อนะคะอีพ่อก็ฮักสมคือกัน
เมื่อบ้าสีสู่ขอนกันแล้วน้องสมก็เป็นตัวเองทันทีเขาเต้นบ่หยุดเหมือนคนเก็บกดมานานให้โซ่จอยเห็นแนวนั้นกระทั่งกับอ้าปากค้างบ่คิดบ่ผันว่าเมียของตนจะเต้นได้เซ็กซี่ขนาดนี้สั่งแตกต่างกับตอนที่เห็นในวันแรก
เฮ้อเมียกูบ่จริง นี่คือภาพลวงตา
นางอาจจะเมาเป๊ปซี่ก็ได้บ่นะก็บ่เห็นนางกินอีหยังเลย ถ้าบ่สั่นก็เป็นย้อนอากาศร้อนนายบ้านติดแอร์ใส่เสาไฟฟ้าอากาศเย็นสดชื่นทั่วหมู่บ้านบ่น่าจะเกี่ยวคันสั่นก็จบเหตุ เสียจอยเริ่มลังเลกับการตัดสินใจของเขาเขาเริ่มบ่แน่ใจแล้วว่าเขาตัดสินใจถูกและบ่กับการเอาเมียภายใน1 วันที่พวกเขาได้พบเห็นกัน
เอาละเมียในที่สุดพวกเฮาก็ได้เป็นผัวเมียกันแล้วว่าอยากใส่เมียทอดไข่เจียวใส่น้ำมันแอดสร้างกรอบๆให้แน่ ว้า มึงกล้าใส่เมียมึงบ่ มึงอยากตายบ่มึงอะไรไปเฮ็ดให้กูกินน่ะเว้าแล้วยังเสยไว้ ไปทำแม่ตอนคบกันคือบ่เป็นแบบนี้ดาลิงกูเป็นจักสิตั้งแต่แรกเกิดมึงตาบ่ถึง จ้าไปก็ไปว่ะ
นั่นแหละครับผัวคิดว่ากลับมาจะได้ใส่เมียแต่ทางกลับกันเมียกลับใส่ผัวแถมยังใส่ท่าทางข่มขู่ผัวให้ยินยอม
โอ้โห โอ้เบิ่งมันกิน
โอ้ยทอดไข่ใส่น้ำมันแอดสั่งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
พูดแล้วเมื่อก่อนแถวบ้านก็เอิ้นเซฟกระทะเหล็กอยู่
กินแล้วนำมาให้กูแม่นนั่งหาสแตกหยัง
อ้าวผัวก็เฮ็ดกินให้ละเป็นหยังเมียบ่นำมาเสิร์ฟแน่
ต่อปากต่อคำ
เฮ้ย มึงไปเฮียนกังฟูตอนใด
เอาพาไปซักเดี๋ยวนี้ให้มันแล้วภายใน1 ชั่วโมง
ขอเวลาหายใจก่อน
มึงสิลุกบ่ไหว
จ้าจ้าเฮ้ยโหดอีหลีเว้ย
ซักดี
ๆอย่าให้เหลือขี้ไข่ติดเด็ดขาด ผัวก็พยายามอยู่
ข้าวซักอย่าเว้าหลาย
จะเกิดแต่ขานก็บ่เคยคิดว่าตัวเองสิกลายมาเป็นพ่อบ้าน
ไอ้เสือตัวโปรดกูตกมึงตากผ้าแนวใด
ตาย ยาวอู้
นั่นแหละครับก็น่าสงสารจอยเนาะครับเนาะเอาเมียบ่พอเท่าใดก็ถึงเมียท่าหลุนบ่จักใส่ตีนบ่จักใส่หมัดจนจอยนั่นก็กลายเป็นคนบ่มั่นใจในตัวเองพอเห็นหยังลงไปก็ย่านแต่เมียหาย
จังแม่นสาดเนาะเฮ็ดหยังลงไปก็บ่ถูกจังแม่นกูนายเด้กูน่าจะลองคบมันด้นๆก่อนบ่น่าใจอ่อนเลยกูคนบ้าหยังคบกันวันเดียวแต่งงาน
เฮ้เสี่ยวจอยออกมาหาแน่
เฮ้อ
ออกมาหาแน่มื้อแรกมีปาร์ตี้อยู่หน้าฮ้าน
อ๋อถ้าแป๊บหนึ่ง เฮ้อหมูมาแล้วเงยตึงเขาไว้เดี๋ยวหมูหูว่าย่านเมีย
อ๋อ มึงโดนแน่
เฮ้ยปานใดว่ามันจะออกมา เป็นจะได้หมอคือเฮ็ดหน้าตึงเลยอยู่
ก็ธรรมดาคนโหดเมียยาน
อย่าเอาเปรียบเขาหลายเด้อโต้นะมีหยังก็ค่อยๆเว้ากัน
โอ้ยซ้ำเมียเสียวซ้ำเมีย คนโหดคือกูถ้าเมียว่าบ่ถึกใจศอกซับโดนแล้ว
โอ้บ้านมันโหดอีหลีเว้ยเฮ้ยเย็นไหวเสียวคนเราคุยกันได้ไม่จำเป็นต้องใช้แรง
ยังเหิงว่าบ่พังกับอัมปะขัดอย่างเดียว
ไปบ่นำบ่กู้นะ
โอ้ยก็ไปแท้
เมียบ่ห้ามตี
โหดแบบนี้บ่มีไผกล้าขัด
ไปสั่นไปขอบเมียตัวก่อน
เฮ้ยซ้ำเมียย่านหยัง
จอยแสดงเป็นคนโหดพอบ่ให้หมู่คิดว่าตนนั่นเป็นคนย่านเมียอยู่กับหมู่ขึงขังส่วนกับเมียอ่อนโยน
อย่าเด้อมึงเด้ออย่าเด้อเฮ้อ อย่า เนี่ยโอ้
โอ้ทะลุกำแพงเลย
เจ็บ
มึงคิดคือกูบ่
กูคิดคือมึง
สองเสี่ยวเห็นจอยออกมาผ่านกำแพงก็เข้าใจว่าเมียของจอยนั่นบ่แม่นหญิงอ่อนน้อมตามที่จอยเคยเว้าอย่างแน่นอนและเมื่อเป็นดังนั้นพวกเขาจึงได้มาปรึกษาหารือกันว่าจะให้จอยเฮ็ดแนวใดต่อไป
เฮ็ดจังใดดีวะเสี่ยวมือใดก็ถือแต่เมียเตะตลอดมันบ่ไหวแล้วใดจอยก็มีหัวใจคือกันเด้อเว้ย
เอาจะได้วะจากการพิสูจน์และวิจัยแล้วเนี่ยกูว่ามึงต้องลองเอาใจเมียหลายๆเพื่อให้เมียใจอ่อนหยอกเศร้าหยอกแรงหาพ้องว่าเมียหักเมียหลงแน่นอน
เอาสั้นบ่หมอ
เก่าสั้นละ
เอาข่อยสิลองเฮ็ดเด้อสันเด้อ
โอเคถึงเมียหยอกแล้วมาบอกแน่เด้อ เมื่อปรึกษาหารือกันแล้วจอยก็ได้วิธีปรับทัศนคติเมียด้วยการเอาใจเมียเฮ็ดให้เมียใจอ่อน
เมียจ๋า
เอิ้นหาสแต็กหยัง
ปวดบ่อนใดจ๋าเดี๋ยวผัวนวดให้
ปวดหัวเข่าเจ็บตับเจ็บไตคันตีนอยากใส่เดียว
อ๋อคันตีนบ่ นี่เกาให้เอา
ไอ้กูจักกะจี้
นั่นแหละครับเมื่อเมียบ่พอใจก็เตะผัวทะลุหลังคาเฮือนออกนอกโลกตั้มยานอวกาศจนได้รับความเสียหายแต่จอยนั่นก็ยังโชคดีที่มนุษย์ต่างดาวได้กลับมาส่งจอยในที่เดิม จอยกลับมาปรึกษาหมู่อีกครั้งว่าสิเฮ็ดแนวใดต่อไป เป็นจะได้อีกแล้วบาดนี่เมียหยอกขึ้นอยู่บ่หมอ
หยอกแท้เสียวแต่เขาบ่ได้หยอกธรรมดามันใส่ตีนหยอกเตะกูทะลุยานอวกาศ
โอ้เชี่ยแม่งโหดกว่าที่คิดว่ะ
มีแผนใหม่อยู่บ่
คันใส่ไม่นี่บ่ได้ผลคันสั้นก็ใส่หมดตึงจัดๆเลยเป็นหยังล่ะใส่แล้วเข้มขึมโหดดุดันบ่แกล้งใจเมียลายมาลายกลับใส่แล้วเหมือนตอนที่มึงพูดไง
ว่าเฮ็ดโหดซะมันเดี๋ยวมันก็กลับมาเข้าหลบเฮาเนาะ
ใส่
ข่อยสิลองเบิ่งอีกเทื่อนึง
เคเมียย่านแล้วมาบอกแน่เด้อ บ่ต้องย่านมันย่านดอกกูย่านแต่มันบ่ย่านนั่นแหละจอยได้แผนสองเมื่อการอ่อนโยนบ่ได้ผลการเป็นคนโหดจึงเป็นคำตอบเดียวที่อาจจะช่วยจอยได้
เฮ้เมีย อยากเข้าได้ยินบ่หูฮะอีเมีย เกาหวาซักละบ่ผ่าให้กูหัน มีดเฮ็ดหยังล่ะสงสัยย่านจนมือสั่นเลยเนาะ เจอหมัดเคียงควาย
นั่นแหละครับถึงจอยสิเฮ็ดวิธีใดก็บ่สามารถเปลี่ยนจิตใจเมียของเขาได้เขาเริ่มสิ้นหวังและกลับมาหาหมู่อีกครั้ง จังได้หมอ เมียย่านอยู่บ่
เมียย่านแห้งหมอเมียย่านแห้งถ้าย่านกว่านี้กูคงหายใจผืด
โอ้ยสมาโหดแท้เมียเจ้าหนีแต่เฮือนหาเมียใหม่ซะหมอเอ้ย
สิให้ออกไปจะได้เงินอยู่น้ำมันเหมิดทั้งเหมิดที่มีในตัวบ่พอดค่าไปตาดิน
โอ้แย่เนาะ บ่ต้องคิดหยังหลายดอกเว้ยมากินนมสดผสมโซดาน้ำพวกกูจะดีกว่า
เพื่อลืมเมีย
ใช่เพื่อลืมเมีย
ได้เสียวกูสิกินให้ลืมทางกลับบ้านเลยคอยดู
สภาพแบบนี้บ่แปลกดอกที่เมียบ่ย้านเอายกเสียวยก
โอ้ยบ่เคยกินซ้ำมาลองก็ได้
สดชื่นมักจอยมึงแอบมากินนมสดผสมโซดาแม่นบ่ ขี้ก็บ่ล้างห้องน้ำก็บ่ถูว่าจะแม่นเบื่อได้ผัวสกปรกมึงยังสิกินอีกบ่
เฮ้
ไรเดอร์เค้ก
ฮะ
อันคุณหมอค่ะผัวที่สันเป็นยังไง
โอ้ย คนไข้ที่กระทบที่หน้าตาอย่างรุนแรงจึงบ่สามารถขยับตัวได้อีกต่อไป
ฮะ
เมียรู้สึกผิดในทันทีที่ได้ยินคุณหมอบอกว่าผัวของเขานั้นจะบ่สามารถขยับตัวได้อีกเพราะเนื่องจากการกระทบทางหน้าตาและทรงผมที่รุนแรงเกินไป
พ่อก็รักส้มนะจ๊ะ
เย้
เมียได้แต่คิดถึงความหลังที่เคยกระทำกับผัวไว้ภาพเหล่านั้นมันย้อนเข้ามาในหัวของเขาบ่ว่าจะเป็นการเตะผัวทะลุผาบ้านพาดหูผัวทะลุกำแพงยังบ่หมดเมียยังใส่ตีนอันคมดังมีดเตะผัวทะลุหลังคาเฮือนออกนอกโลกทะลุจานดาวเทียม มันเกินไปครับกับหน้าที่ผัวคนหนึ่งที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
กูเฮ็ดหยังลงไป ขอโทษขอโทษเด้อผัวเมียผิดเองที่เฮ็ดให้ผัวเป็นแบบนี้ตอนนี้ไปเมียสิดูแลผัวเอง
และเมื่อเมียหูซึกผิดแน่นอนว่าเมียก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากที่เขาเป็นต้นเหตุให้ได้ผัวเขาพิการเขาก็เฮ็ดหน้าที่แทนผัวของเขาทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นการซักผ้าปาดเฮือนเฮ็ดของกินในเวลาเดียวกันเมียก็เป็นคนเฮ็ดทั้งหมด
อ้าปากผัว กินกิน
นอกจากนั้นเมียยังหอมแก้มผัวทุกๆ1 นาทีเพื่อให้กำลังใจผัวเพื่อผัวนั้นจะมีแห้งต่อสู้กลับมาเดินได้อีกครั้งยังบ่หมดเมียยังได้เปิดเพลงแดนให้ผัวพังก่อนนอนทุกคืนเพื่อให้ผัวนอนหลับพันดี
เอ๊ะฮ่าเชื่อกูเสย
นั่นแหละครับไผสิฮู้ครับว่านี่เป็นแผนของจอยที่เฮ็ดให้เมียเชื่อและตายใจเพื่อตนนั้นจะบ่ได้เฮ็ดเวียกอีก
อ้ายนอนหลายก็ปวดหลังเว้ยแผนนี่ใส่ดีอีหลีในที่สุดอีเมียมันก็ยอมกูอ้าวไปใส่วะ ฮะ บังอาจตัวกูอ้าย
จบบริบูรณ์